สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนนี้มือแผ่น DVD เครื่อง AJ DVD ดี แปดหนึ่ง อี แรกนะครับหนูมิเตอร์ชุดที่สี่นะครับ แผ่นรอยเยอะนะครับอย่างแพงครับ แผ่นอาเซียสิบปีทองก็ใหม่อย่างครับ เพิ่มไปนะครับ ซึ่ง ดังเพลงไม่ได้ โอ้โห เพลงไปโพนไปเปิดฟันติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ ฟันยาวปิดลิขสิทธิ์ผงเวลาผมไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแท้ของค่าย อาร์ เอส Music ครับ เป็น วี ซี ดี อาร์ เอส Best Version คณะกรรมการ แผ่นปิ๊กแผ่นลวงนะแผ่นลวงมาแล้ว มาแล้วพระทานยิ่งใหญ่ ซึ่งอดดดดโทนนะครับ อยากกิ๊กนักนะครับ ซึ่ง ก็ฟันจังลิขสิทธิ์นะครับ ฟันยาวติดลิขสิทธิ์ผงเวลาของไม่ค่ายปิดลิขสิทธิ์ของ อาร์ เอส ไม่ ผงเวลาผมไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแท้นะครับ ต่อไปเป็น วี ซี ดี เกณฑ์สารชา มาแล้ว โอเค มาแล้ว ซึ่งอัปโหลด ซึ่ง รายการนี้ รายการนี้ทำอีกลิขสิทธิ์นะครับทางวิยานะครับ รายการนี้แยกยากนะครับ ถ้าปิดลิขสิทธิ์ของไทยบอกคาซินแอนเตอร์เทนเมนต์ หรือ โชว์เวิร์กพอยต์อีเก้งสังชา เวิร์กพอยต์คลาสสิกไทยคอมเมดี้แต่ปิดลิขสิทธิ์ของเวิร์กพอยต์คลาสสิก ผงและก็เวิร์กพอยต์ทีวีผงเวลาผมไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแค่นะครับ อัปโหลดซึ่ง YouTube เวิร์กพอยต์คลาสสิกไม่สามารถ ผงเวลาผงเวลาผมไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถไม่สามารถเหมือนแค่นะครับ ต่อไปเป็น วี ซี ดี เรื่องชุงเสาเด้งคุ้งหนุ่มจิ้ง ต่อไปเป็น วี ซี ดี ไม่เอาไม่เอา วี ซี ดี เรื่องขออย่าบอกว่าว่าโลล่ารัก ซึ่ง ปิดลิขสิทธิ์ของหนังไทยอันนี้สาษาไทย เพลงไทยเขา มาผมผมเวลาผมไม่ต้องยูไม่สามารถเหมือนแค่ครับ ดี วี ดี เรื่องจิ้นจงหลวงบ้องหลวงจีนบ้องนะครับ ที่โกนบ้าคนหลวงจีนบ้องครับมีเน็ตให้ตายด้วยครับส่งภาพยนตร์ซึ่งปิดลิขสิทธิ์นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าทำไม่ได้นะครับติดลิขสิทธิ์ของฮามินนะครับ ผมเวลาผมไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแค่ครับ ไปเป็น วี ซี ดี ก๊อกแห่งก๊อกขึ้นไปนะครับจากลายนะครับ ซึ่งละครเรื่องนี้ฉันปิดไอ้ตัวกระเพื่อนนะครับ ถ้าจะปิดติดถ้าเกิดถ้าปิดลิขสิทธิ์ของช่องวันสามสิบเอ็ดผมเวลาผมไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแท้นะครับ ก็สวัสดีคลิปนี้สวัสดีครับ